สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันนะคะ ตัวนี้เป็นรถบรรทุกนะคะ เป็นรถหกล้อขนเกษตรนะคะ เป็นรถหกล้อนะคะของฮีโน่ค่ะ รุ่น เค เอ็ม ห้าสี่ศูนย์ นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์หกสูบนะคะ หนึ่งร้อยสิบ แรงม้าค่ะ สำหรับรถบรรทุกคันนี้นะคะ เป็นหกล้อบรรทุกนะคะ สองเพลาสภาพสวยๆเลยค่ะ ตัวนี้ความยาวรถอยู่ที่ เจ็ด เมตรนะคะ ตัวกระบะนะคะ ยาว ห้าเมตรสี่สิบ ค่ะ สูงเมตรเก้าสิบ แล้วก็กว้าง สองเมตรสิบ นะคะ บรรทุกข้าวนะคะ ประมาณ สิบ ตันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะ เป็นกระบะเปิดข้างนะคะ ตัวนี้กระบะเปิดข้างนะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ยางสวยๆทั้งสี่เส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ท่านใดมองหากันอยู่เนาะสำหรับรถบรรทุกนะคะ ตัวนี้มีเล่มทะเบียนด้วยนะสำหรับคันนี้ค่ะ มีเล่มทะเบียนด้วย ดูด้านในนะคะ นี่ค่ะ บริเวณห้องโดยสาร สวยๆเลยนะคะ ราคาไม่แพงด้วยค่ะ พร้อมใช้งานพร้อมขับนะคะ ขนเงินขนทองเข้าบ้านได้เลย ยางสวยๆทั้งหกเส้นเลยนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมนะคะสำหรับคันนี้นะ ฮีโน่ค่ะ เค เอ็ม ห้าสี่ศูนย์ นะคะ หกสูบนะคะ หนึ่งร้อยสิบ แรงม้าค่ะ ตัวนี้นะคะ ท่านใดมองหาอยู่นะคะ รถกระบะนะคะ ขนข้าวขนมันเนาะ เป็นหกล้อนะคะ บรรทุกได้ประมาณ สิบ ตันค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทค่ะ เดี๋ยวชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันนะคะ